อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะฮะ ที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาแบ่งปันนะฮะเหมือนเดิม แนวทางตำนอย 3 รอบนะครับ พิเศษปกติและ VIP นะฮะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็เข้า 1001 ฮานอยพิเศษนะฮะ แล้วก็ มาเข้าตัวรูดนะฮะ ใครที่รูดก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้ ก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัววิ่งตัวรูดของอาจารย์นะฮะ ก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับ ถ้ารูด เปอร์เซ็นต์การถูกมันก็มีเยอะนะครับ ถ้าเล่นแบบรูดนะครับ ก็แนะนำให้รูดด้วยเหมือนกันนะฮะ เปอร์เซ็นต์การถูกมันจะมีเยอะกว่า ที่เราไปเล่นเจาะ 2 ตัวนะครับ ก็ ส่วนมากเขาก็จะวิ่งลูดกันนะฮะ วิ่งลูดที่อาจารย์ให้ 2 ตัวนะครับ อ่ะใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะฮะ ก็จิ้มลิงก์นะครับ จิ้มลิงก์ใต้คลิปนะฮะ อาจารย์จะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ใครจะเข้ากลุ่ม VIP ไปรับแนวทางนะฮะ จิ้มลิงก์เข้าไป แล้วก็บอกแจ้งกับแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินนะฮะก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์กันด้วย นะครับ ฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ แบ่งปันแนวทางให้กับคนอื่นนะครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะฮะ แล้วก็ไปแจ้งบอกกับน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม แนวทาง ของอาจารย์หมีพาเฮงนะฮะ เดี๋ยวน้องแอดมินก็จะดึงเข้ากลุ่ม มาดูแนวทางวันนี้กันเลยนะครับ ไม่รีรอไม่รอช้านะฮะ วันที่ 18 ธันวาคม 65 นะครับ เลขในตารางจับวินนะครับ มี 1 มี 2 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 นะครับ วันนี้ ฟัน 7 รอง 9 นะครับ ฟัน 7 รอง 9 ก็คือ รูด 7 รูด 9 วิ่ง 7 วิ่ง 9 นะครับ 2 ตัว 71 72 76 78 นะครับ 91 92 96 61 ตัวกันนะครับ กัน 81 กัน 26 กัน 28 และกัน 86 นะครับ 3 ตัว 172 978 692 196 นะฮะ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็ 72 78 92 และ 96 นะครับ ตัวเน้น ให้เน้นไปที่นอยปกติและนอย VIP นะครับ นอยพิเศษก็ติดไว้เบาๆนะครับ อ่ะ นี่คือแนวทางของวันนี้นะฮะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ถูกผิดก็ขึ้นอยู่กับสูตรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะยังไงต้องแตกอีกครับฮานอยของเราวันนี้แตกทุกวันอยู่แล้วนะฮะ ใครจะเข้ากลุ่มนะครับก็จิ้มลิงก์นะฮะจิ้มลิงก์ใต้คลิปมาเลยนะครับ จิ้มลิงก์ใต้คลิปนะครับเพิ่มไลน์เป็นเพื่อนเข้าไปนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอาจารย์จะปักไว้อยู่ใต้คลิปนะฮะจิ้มเข้าไปแล้วบอกกับน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางอาจารย์หมีพาเฮงนะฮะเดี๋ยวน้องแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับอ่ะแคปหน้าจอกันหรือยังครับ ใครชอบตัวไหนนะครับใครจะวินเลขในตารางก็จับวินได้นะครับวิ่งรูด7วิ่งรูด8เอ้ยวิ่งรูด7วิ่งรูด9นะครับ อ่ะวันนี้ต้องแตกอีกครับฮานอยของเรานะฮะ โอเคแล้วเนาะแคปหน้าจอกันหมดทุกคนนะฮะอย่าลืมครับ เข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ใต้คลิปนะฮะแล้วแจ้งกับน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์หมีพาเฮงนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะดึงเข้ากลุ่มนะฮะไปรวยไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะครับมีทุกแนวทางให้เลือกนะฮะในกลุ่ม VIP อ่ะ ชอบตัวไหนคอมเมนต์มาเลยนะฮะ อาจารย์ก็ชอบ72นี่แหละ78 92กับ96นะครับ ก็เอาตามเอา เล่นหมดนะฮะตามนี้เลยนะครับ วิ่งรูด7วิ่งรูด9นะฮะวันนี้ต้องมาแตกแน่นอนครับวันนี้อ่ะ สุดท้ายก็ขอให้ สมาชิกทุกท่านนะฮะโชคดีร่ำรวยเงินทองนะครับอาจารย์ก็อากาศเย็นๆมาไม่ค่อยสบายนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรหนาวมาอีกแล้วนะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสมาชิกทุกคน อ่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนปังๆกันทุกๆคนครับเจอกันใน แนวทาง คลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ